สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยน้ำจิ้มสำหรับสูตรแบบลดโซเดียมนะคะ ชื่อแบรนด์ชื่อว่าใส่ใจเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่แบบ เอาจริงๆเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบแบบกินสุกี้หรือแบบสรรหาน้ำจิ้มสุกี้ที่แบบรสชาติดีนะแล้วคือแบรนด์อื่นอ่ะที่แบบว่าเราเคยกินรสชาติมันก็จะปะแล่มปะแล่มไม่ค่อยอร่อยแบบไม่ค่อยเหมือนน้ำจิ้มแบบทั่วไปอะไรเงี้ย ปกติมันก็จะมีแบรนด์หนึ่งในเซเว่นที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ไหนที่แบบมันอร่อยมาก คือหาแบบน้ำจิ้มที่แบบมาทดแทนแบบ น้ำจิ้มสุกี้แบบมาทดแทนน้ำจิ้มปกติได้ยากมาก แล้วก็คือแบรนด์นี้ก็คือแบบ ได้เลย ก็คือหนึ่งขวดนะจะกินได้ สองถึงสาม ครั้งนะ เรากินไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เลยแบบมาลวกผักลวกแบบหมูสามชั้น จิ้มคือแบบอร่อยมากทุกคน คือรสชาติแบบดีแบบรสชาติดีเลย
จริงๆสุกแล้วนี่
แล้วก็แบบสามารถทำให้เรากินแบบ มื้ออาหารอ่ะ มันอร่อยขึ้นมากๆเลย แล้วแบบอุ๊ยแบบเนี่ยเห็นเราก็หิวอ่ะ <sighs> ได้แล้ว หมูต้มกับผักต้มของเรา เราก็จะกินกับน้ำจิ้มสุกี้ลดโซเดียม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ได้ตราเพื่อสุขภาพด้วย